โอเค จัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ด
อ่าสวัสดีครับ ผมมะเหมี่ยวอร่อยฟิชชิ่งนะครับ สวัสดีนะนะนะตกปลาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ออกหมายแม่น้ำนะครับ มาหาเทโพหาปลาเบี้ยวกัน มาสองคนครับ มากับน้าอาร์ตอีกหนึ่งคน เนี่ยครับ ครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในหมายเลย
โดนแล้วจ้า
โอ้โหขนาดใหญ่นะ เสียวหลุดเลย
ใหญ่ไหม
ไม่น่าใหญ่มาก
ยังไม่เห็นตัวนะฮะ พี่เหมียวโดนแล้วครับ เทโพที่นี่หน้าตาเป็นยังไง
ไม่ปลากายนี่หว่า
ฮะ
จิบหายนึกว่าขึ้นนึกนึกว่าตัวที่โดนเป็นปลากาย
อ๋อ มีปลาขึ้นเป็นปลากายอยู่นะฮะ
มันโดนข้างตัวได้ยังไงวะ
ยังไม่ขึ้นน้ำนะครับ เทโพหรือเปล่า อ๋อข้างตัวแน่เลยพี่ หมุนอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ อ่า พันไอ้นี่อยู่ เงี้ยง โทรศัพท์ก็มานะฮะ โอ้ เทโพครับ หมุนอยู่ครับ ตอนนี้ก็ทำสูตรให้เวียนหัวอยู่นะครับ เดี๋ยวพอเวียนหัวปุ๊บมันก็จะหมดแรงง่ายขึ้น เดินมอเตอร์ไกด์ต่อ ปลาเทโพตัวแรกของทริปนะครับ วันนี้ปลาสามชนิดแล้ว ก็เดี๋ยวจะต้องรอดูนะครับว่าจะได้ไซส์เท่าไหร่ เฮ้ยพี่
เดี๋ยว
หันหัวไหมพี่ อย่างนั้นเลยเหรอ มางี้ไหม พี่อ่ะ
อยู่ท้ายเรือ
อ่าโอเค ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น แล้วเดี๋ยวเตรียม gripper ดีกว่ามั้งเนาะจับยากไหม
ไม่อยากไม่แน่ใจ
ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ อ่ายังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวหันไปดูพี่เหมียวต่อ ไปไหนแล้วพี่
ท้ายเรือนี่
มาแล้วครับมาแล้วนะเดี๋ยวให้ดูปลาชัด โอ้ไซส์สองได้ ใกล้ๆเทโพที่นี่ก็ติดขอเดียวนะครับ เอาพี่ มุดครับมุดมุดมุด
จับได้ไหม
ฮะ
จับได้ไหม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่าโอเคโอเค
ใจเย็น
ก็ ยังไม่เคยจับบนเรือสักทีนะฮะ
เหมือนกันไม่ต้องกลัว
อุ้ยมุดมุดพี่มุด
ไม่เป็นไร ต้องจับเอง
อ่าเดี๋ยวผม ปะ โอ้พี่
ถ่วงไปทางนู้น
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมนั่งทวงให้ gripper ไหมพี่
ได้
โอเค จัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ด มาแล้วครับเทโพตัวแรก เทโพตัวแรกของทริปครับผมนะเหมียวเปิดไปก่อนหนึ่งตัวครับ เย้
อันนี้นะครับแวะพักเที่ยง ที่กระชังป่านะครับ
เพิ่งเห็นบรรยากาศข้างในกระชังวันนี้นี่เอง
นั่นแหละกระชังล่อผมเนี่ย จะตายเห็นไหมน่ะผมว่า
อ๋อ
เดี๋ยวพวกอาก็เอามาเข้ามากิน
นี่นะครับ
เอาหางล้น
เป็นกระชังเอาไว้ล่อปลานะครับ
อ๋อนี่กระชังล่อครับ
ครับ
มันเปิดอยู่เนาะ
ใช่เดี๋ยวมีเชือกห้อยอยู่
อ๋อ
เราก็เวลาไปขึ้นนี่ลูกๆเราก็จะยกให้
ดึงไงครับ อ๋อคิด
ยกแล้วใช้เชือกแขวน
คิด
อ๋อ
คิดว่ามีที่ดึงโอ้มีกล้องวงจรปิดด้วยพี่
อืม ดูวิตามินด้วยนะ ทั้งยาทั้งวิตามินอ่ะ
อ๋อ ครับ
บำรุงนะฮะ
บำรุงปลา
เขาเรียกเออ ทุกอย่าง
ขอบคุณมากครับพี่ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
พี่เขาให้แวะพักนะครับ
ลอกไม่ดีเลยครับ
ใจดีจริงๆ
มันไปตกไหนไม่ได้แล้ว
ไปกันต่อ
น้ำเหนียวครับโดนอีกแล้ว เทโพตัวที่สองของทริปจะมาไหม ยกกันนะยกกัน ปลาออก โอเคโอ้หันไม่ทันหันไม่ทัน ตัวนี้ ถือว่า เหมือนตัวนี้จะจบไวกว่าตัวแรกนะ
มีไซส์ไม่ใหญ่ครับ
โอ้ พอกันนี่หว่า โอ้ยพันแล้ว
ห่วงให้เหมือนเดิมนะหัวดีสองขอ
โอเคเข้าโอ้โหเข้าเยื่อตาไม่ต้องห่วงเลยครับ
เป็นสองขอครับตัวนี้
เข้าสองขอฮะ ติด ติดเบ้าตาหนึ่ง แล้ว
แต้มสองครับ
พี่เมียวอย่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ผมยังไม่โดนเลยครับพี่
เหยื่อที่ใช้เป็นพีแบดลาดโบล่านะครับ
ไม่ใช่
เอ้ย เอ้ย
ไททัน
เป็นไก
เอาเทนไกครับเหยื่อตาบอดนะครับ
มีตาข้างเดียว
ใครตกปลาไม่ค่อยได้ก็เอาตาออกข้างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจบคลิปก่อนนะครับถ่ายภาพสวยๆกัน
ครับ ข้าวเบ็ด
อ่า มันมากครับ วันนี้
วันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะแยะเลยครับ
<laughs> สนุกสนานเฮฮากันไป มีแต้ม กลับบ้านปลอดภัยสนุกสนานครับ
ก็จบทริปวันนี้หนึ่งวันนะ ก็เตรียมตัวกำลังเดินทางกลับบ้านครับ
เอาไว้ทริปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ